ศึกฟุตบอลลีกเอิง ล็องส์ทีมอันดับ สาม เตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทรัวทีมอันดับ สิบเอ็ด ของตาราง ดูบอลสนุกลุ้นมันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เจ้าบ้านล่าสุดนั้นบุกไปเสมอกับแรงมา หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ฟอร์มในบ้านเรียกว่าแจ่ม ชนะรวดทั้ง สาม นัด เปิดลีกมาแล้ว หก นัด ชนะ สี่ เสมอ สอง และยังไม่แพ้ใครเลย ปัจจุบันอยู่อันดับที่ สาม มี สิบสี่ แต้ม ทีมเยือนล่าสุดนั้นพลิกล็อกบุกไปชนะโมนาโกมาถึงถิ่นแบบ สี่ ประตูต่อ สอง สุดมัน ปลดล็อกเกมนอกบ้านในลีกนัดนี้ได้สำเร็จ เปิดลีกมาแล้ว หก นัดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ถึง สาม มี เจ็ด แต้มรั้งอยู่อันดับ สิบเอ็ด ของตาราง ฟอร์มถือว่ายังดูทรงๆอยู่เลย สถิติเมื่อฤดูกาลที่แล้วเจอกันเป็นฝ่ายล็องที่ทำได้ดีกว่า เอาชนะไปได้ทั้งไปและกลับ และสถิติที่ดีที่สุดของเจ้าบ้านคือทรัวยังไม่เคยบุกมาเอาชนะเจ้าบ้านได้เลยทุกรายการ ห้า นัดหลังสุดที่ออกไปเยือนเจ้าบ้านก็ยังยิงประตูเจ้าบ้านไม่ได้เลยสักประตูเดียว ดูภาพรวมแล้วเป็นฝั่งเจ้าบ้านที่เหนือกว่าเป็นอย่างมาก ยังไงสุดท้ายทีมเยือนก็ต้องลุ้นเหนื่อยต่อไป และคิดว่าสุดท้ายเจ้าบ้านน่าจะเก็บชัยไปแบบไม่ยากเย็น รอลุ้นเม็ดสองแบบเฉียบๆ ทีเด็ดสเต็ปเข้าวินฟันธง ล็องเชือดนิ่มกินไก่ไป สอง ประตูต่อศูนย์ ทีเด็ดสเต็ปเข้าวินต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดติดตามช่องสำรองไว้ด้วยนะครับ ใต้ description ตรงช่องได้เลย คลิกได้เลยนะครับ ดูบอลสนุกลุ้นมันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ